ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดหนักอีกรอบนะครับทำให้กรมบัญชีกลางแนะนำบรรดาข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญและบุคคลในครอบครัวที่เสี่ยงหรือติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้เบิกค่ารักษาพยาบาลจ่ายตรงโดยไม่ต้องทดลองจ่ายเงินไปก่อนเมื่อพบว่ามีอาการไข้ไอเจ็บคอหอบเหนื่อยให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ทันทีครับ
ถ้าสมมุติว่าบุคคลดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ยนะคะเขาติดเชื้อแล้วก็สถานพยาบาลรับสถานพยาบาลของทางราชการรับไว้เป็นผู้ป่วยในนะคะเขาก็จะมีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลนะคะนอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาล ของกลุ่มคือเดิมที่เขาเคยรักษานะคะค่ะหรือว่าเขาเรียกว่ากลุ่มวินิจฉัยโรคร่วม DRG นะคะโดยเขาจะเบิกค่ารักษาเพิ่มเติมได้ในรายการก็คือค่าตรวจวินิจฉัยนะคะทางห้องปฏิบัติการ แบบ Real Time PCR นะคะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ในการป้องกัน ส่วนบุคคลนะคะ Personal Protective Equipment นะคะแล้วก็ค่าแน่ตา 2,200 บาท
เมื่อข้าราชการและบุคคลในครอบครัวเป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถเบิกค่าตรวจโควิดตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 2,200 บาทต่อครั้ง ส่วนค่าห้องพักสำหรับควบคุมหรือดูแลรักษาเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 2,500 บาทต่อวัน ค่ายารักษาเฉพาะผู้ติดเชื้อโควิด -19 เบิกจ่ายจริงไม่เกิน 7,200 บาท และหากแพทย์เห็นว่าอาการดีขึ้นต้องส่งไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสนามหรือหอผู้ป่วยสามารถเบิกจ่ายได้วันละไม่เกิน 1,500 บาทครับ
แพทย์วินิจฉัยแล้วว่า คุณมีอาการปลอดภัยสามารถย้ายไปยัง เขาเรียกสถานพยาบาลสนามหรือว่าหอผู้ป่วยโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในส่วนนี้เนี่ยจะใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้เนี่ยตรา 1,500 บาทต่อวันนะคะค่ะ คือเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 1,500 บาทต่อวันค่ะนะคะแล้วก็ ในกรณีที่อาจจะต้องมีการส่งตัวนะคะตรงนี้อาจจะต้องมีการส่งตัวเนี่ยก็คือจะสามารถเบิกค่า พาหนะส่งตัวได้ใน อัตรา4 บาทต่อกิโลเมตรนะคะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถเบิก ค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากนี้ก็คือ จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันเฉพาะบุคคลนะคะก็คือ personal protective equipment นะคะแล้วก็ ตัวค่าน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนรถส่งต่อด้วยนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะรวม เบิกเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 3,700 บาท
สำหรับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนก็มีแนวทางดูแลการรับตัวไว้เป็นผู้ป่วยในจนถึงสิ้นสุดการรักษา รวมถึงการส่งตัวผู้ป่วยไปเข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลเอกชนแห่งอื่นครับ
ในส่วนของสถานพยาบาลเอกชนถ้าสมมุติว่ากรณีที่ติดเชื้อแล้วนะคะ ค่ารักษาพยาบาล ที่ ทางผู้มีสิทธิ์จะสามารถเบิกได้เนี่ยก็จะครอบคลุมตั้งแต่ว่าสถานพยาบาลของเอกชนเนี่ยรับตัวไว้เป็นผู้ป่วยในนะคะจนกระทั่งรักษาจนอาการปลอดภัยอะค่ะนะคะ รวมถึงอาจจะมีการส่งตัวคือเพราะว่าบางทีการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลพออาการปลอดภัยแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อนะคะก็อาจจะมีการส่งตัวไปยังสถานพยาบาลเอกชนอื่นที่มีการจัดเตรียมไว้นะคะแต่ว่าตรงนี้ต้องขอย้ำเลยนะคะถ้าสมมติว่า ผู้มีสิทธิ์รายนั้นเนี่ยเกิดไม่ประสงค์ที่จะรักษาในสถานพยาบาลเอกชนที่ จัดเตรียมไว้เนี่ยนะคะค่ะก็โดยข้อประสงค์ที่จะไปรักษาที่สถานพยาบาลเอกชนอื่นนะคะในส่วนนี้ค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นก็คือเขาจะไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจากทางราชการได้ค่ะ
เมื่อทราบข้อมูลแล้วข้าราชการและบุคคลในครอบครัวไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อต้องรักษาในโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชนนะครับ